สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนตาก้าน วันนี้นะครับเราจะมาเก็บผักในสวนทุเรียนตอนที่2ครับ ผักสวนครัวทั้งหมดที่ท่านเห็นเราใช้ปุ๋ยคอกสวนตาก้านทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Line ID du2564 ไปเก็บผักกันครับ และนี่นะครับก็คือมะเขือเทศพันธุ์แพรวชมพูครับที่เราปลูกไว้นะครับใต้ต้นทุเรียนนะครับก็อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์กระดุมนะครับ ก็ขนาบข้างด้วยทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำนะครับก็อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่สุกแล้วก็พร้อมที่จะเก็บได้แล้วนะครับ ก็สังเกตลักษณะเด่นของ มะเขือเทศพันธุ์นี้นะครับก็จะมี สีออกชมพูแดงนะครับนี่สังเกตจากลูกที่ยังไม่สุกมากลูกนี้ได้เลย ของเราเนี่ยเป็นดินค่อนข้างเหนียวด้วยพันธุ์นี้จะไม่ค่อยเป็นเชื้อรานะครับนี่แล้วก็ดกมากๆเลย นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับมะเขือเทศสดๆจากสวนครับ จากสวนทุเรียนนะครับ ปลูกด้วยปุ๋ยคอกสวนตาก้านนะครับนี่ โอ้โห ทั้งพวงเลยได้ไหมครับเนี่ย นี่นะครับ สีสวยๆ นี่ เกสร นี่ และนี่นะครับก็คือ ผักโขมครับซึ่งเรานะครับปลูกไว้ใต้ต้นทุเรียนกำปั่นพวงครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผักโขมครับสามารถทำได้หลายเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอบชีสก็ได้หรือจะไปเป็นทำเหมือนผัดผัก ผัดน้ำมันหอยก็ทำได้ เป็นผักสดๆนะครับที่เรา ปลูกขึ้นเองนะครับในสวนตาก้าน นี่นะครับก็เป็น ตัดนี้เลยนะครับใบอ่อนๆเดี๋ยวมันก็จะแตกต่อครับถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันก็จะยอดมันก็จะไม่ค่อยอ่อน โอเคและนี่นะครับก็คือผักกาดหอมครับที่เราปลูกเองนะครับใต้ต้นทุเรียนอีกแล้ว นะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นผักกาดหอม ที่เราปลูกเนาะแล้วก็มีต้นหอมนะครับที่กำลังงอกอันนี้แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะครับยัง เพิ่งงอกไม่นาน นี่แล้วก็อบล้อมไปด้วยมันเทศญี่ปุ่นครับโอ้โหมีความหลากหลายมาก แล้วก็มีโหระพาแซมไปด้วยนะครับนิดนึงตรงนี้ ตัดไปเลย นี่ สดๆเลยนะครับนี่ก็ด้วย ตัดไปเลย นี่ครับก็คือกะหล่ำปลีนะครับที่เราปลูก ในถังปูนนะครับ ซึ่งเหมาะกับการปลูกในพื้นที่ที่มีพื้นที่น้อยหรือว่าดินไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เสียง นี่ลอกนะครับลอกทิ้งนิดนึง ก็จะมีหนอนมีแมลงบ้างนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติที่เราปลูก นี่ขาวๆเลย ออกมาก่อน ได้แล้ว ก็ปอกเลย กินได้สดๆนะครับแต่ว่าต้องล้างก่อนนะครับทุกครั้งเพราะว่า เราปลูกผักแบบนี้มันจะมีพวกแมลงมีพวกหนอนนะครับอยู่ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ และนี่ครับคือแขนงครับ ซึ่งจากหลังจากที่เราตัดกะหล่ำปลีนะครับมันก็จะ มีแขนงนะครับขึ้นมาจากตอกะหล่ำปลีเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ให้เอาไปพอดีคำเลยนะครับ เป็นแบบผักอ่อนๆ นี่เลย โอเค ครับนี่ก็คือลูกฟักทองนะครับที่ยังไม่แก่นะครับก็คือสังเกตง่ายๆก็คือผิวจะ เงานะครับแล้วก็มีสีเขียวอ่อนขั้วก็จะเขียวอยู่นะครับไซส์นี้ก็ยังเก็บไม่ได้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นไซส์ที่เนี่ยดูนะครับ อันนี้ดอก เพิ่งจะผสมอันนี้ยังไม่ติดชัวร์เนาะอันนี้ยังเล็กอยู่ ครับและนี่ก็คือฟักทองนะครับที่แก่พร้อมจะตัดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูง่ายๆนะครับ ผิวจะขรุขระนะครับนี่ดูผิวขรุขระมากอันนี้เราปลูกในขอนไม้เลย นะครับ แล้วก็จะมีความสีขาวนวลๆนะครับอยู่ที่ลูกอยู่ที่ผล นะครับแล้วก็ขั้วเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเมื่อกี้มากเลยก็คือจะออกสีน้ำตาลอมเขียวนะครับนี้ก็ใช้ได้ละ ครับดูก้นก็สีสันสวยงาม นะครับตัดเลย นี่ครับก็คือ ฟักทอง นี่ปลูกในดงทุเรียนเลยข้างหลังนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองครับนี่กำลังออกดอกเลยสวยงามมาก เดี๋ยวแวะพร้อมกันนะครับ นี่ นะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับไส้เหลือง นี่นะครับ ดูไส้นี่โอ้กินเร็ว นี่นะครับก็คือบรรยากาศ สวนทุเรียนนนท์ยามเย็นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Line ID du2564 YouTube Facebook สวนตาก้านทุเรียนนนท์แล้วพบกันใหม่ครับ